สวัสดีครับ BlockMate นะครับ กลับมาอีกครั้งนะฮะ ครั้งนี้เป็นการสอนทำ คล้ายๆกับตู้เก็บชุดชุดเกราะนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะ เรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ชุดนี้ก็จะขึ้นมาแทน ถ้าเรากดอีกทีปุ๊บ อีกชุดหนึ่งก็จะขึ้นมาแทน แล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนกลับมาชุดแรกนะครับ ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยนะฮะ ของที่ต้องใช้ในการทำก็ตามนี้เลยครับ redstone แปด แล้วก็ glowstone สี่ block of redstone อีกสอง sticky piston หนึ่ง button หนึ่ง แล้วก็ ที่วางชุดเกราะสาม redstone torch อันเดียว แล้วก็ wooden trapdoor สอง หรือจะเป็น iron trapdoor ก็ได้นะ แล้วก็ slime block แล้วก็ furnace แล้วก็ตามด้วย บล็อกอะไรก็ได้ที่เราอยากใช้อะครับ สักจำนวนหนึ่งอะ วิธีทำนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ เริ่มจากการขุดก่อน ห้า ห้า ช่องนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ขุดลงไปอีกเจ็ดครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วที่เหลือก็ เคลียร์เลย โอเค หลังจากที่เราได้ช่อง ห้าคูณเจ็ด เขาเรียกงี้ป่าวะ ไม่ใช่สิ <laughs> ลึกห้า ลึกเจ็ดสิ ลึกเจ็ด ความยาวห้า เออ นั่นแหละ อ่า เราก็เริ่มจากการเอา redstone นะครับ ทำอย่างนี้ก่อน เป็นสามช่องนะ แล้วก็เอาบล็อกที่เราเลือกมาเนี่ย วางลงไปอันนึง เสร็จแล้วเราก็ วาง redstone torch ลงไป ตามด้วย นี่นะครับ นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ติด sticky piston ให้หันลงอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง block of redstone ลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บล็อกนี้นะฮะ วาง sticky piston ให้ให้หันขึ้นนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ ด้านบน redstone torch เนี่ย ให้วาง furnace ลงไป สาเหตุที่ใช้ furnace เนี่ยก็คือมันจะเป็น บล็อกที่ไม่ไม่ติดกับ slime ครับ ไม่ติดกับ slime block อะ นี่นะครับ แล้วเราก็เจาะรูอย่างนี้นะ ซ้ายขวาไอตัว slime นี่มันจะได้ไม่ไม่ติดกับดินด้านข้างนะครับ อ่าพอเราวางไปอย่างนี้ปุ๊บ อ่าเรากด shift นะครับ เพื่อวาง redstone ลงไปบน furnace แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ glowstone วางตรงนี้ redstone วางอย่างนี้ แล้วก็ glowstone วางทับลงไปอย่างนี้อีก แล้วก็ทำซ้ำอีกครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบนึงนะ อุ้ย อย่างนี้ แล้วก็ ขึ้นมาบนสุดอย่างนี้เลยครับ นี่อย่างนี้ โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วกลับมาที่ตรงนี้ครับ โอ้เด้งเลย กลับมาที่ตรงนี้นะครับ บล็อกลงมาจากบนสุดแค่บล็อกเดียวนะครับ ให้วาง sticky piston หันลงแบบนี้ แล้วก็ติดด้วย block of redstone อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ครับ แล้วตรง block of redstone เนี่ย ให้วาง บล็อกที่เราเลือกมาไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ข้างบนก็เช่นกันครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราจะได้ใช้นี่แหละ trapdoor ให้ติดลงไปอย่าง นี้ครับ อู้อู้เด้งเด้งเด้ง ติดลงไปที่ตรงนี้ เนี่ยอย่างนี้ครับ ปิดด้วยนะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับตรงนี้ครับ ปิดไว้ เสร็จแล้ว ด้านบนนี้ให้วางบล็อกนี้ทับไปเลยครับ เอ่อ จะวางอะไรดี เอิ่มเอิ่มนี่อย่างนี้ วางงี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดไป ปุ๊บ เรียบร้อย เราเอา button เนี่ยวางลงไปตรงนี้ เสร็จแล้ว เราได้ใช้ armor stand ละ ก็คือ armor stand เนี่ย อย่าวางตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเปิดก็วางเนี่ยครับ กดไปที่บล็อกข้างหลังแทน มันก็จะวาง armor stand ลงไป แล้วเรากดปุ่มปุ๊บ มันจะส่ง armor stand อันแรกเราลงไป วางอีก แล้วกดอีก armor stand อันที่สองเราก็จะลงไป เราวางอีก แล้วเราก็กดอีกครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าจะมี armor stand เด้ง เด้งไม่ใช่แด้งเหี้ย เด้งขึ้นมาแล้ว แล้ว เราก็เอาบล็อกที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับ ก็ปิดไว้ ปิดไว้ให้รอบอย่างนี้เลย ข้างหลังด้วยเพื่อความสวยงาม นะครับ ทีนี้มันมันจะได้ไม่ไม่เด้งเกินละ ลองสังเกตดูตะกี้มันยังปึ๊บขึ้นเด้งขึ้นไป คราวนี้มันจะขึ้นมาติดเลย เนี่ยครับ ลองดู เห็นไหม ชุดเกราะเด้งมันก็ไม่เท่เนาะ เพราะงั้นก็ทำแบบนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตกแต่งอะไรนิดหน่อย แล้วก็เอาเกราะใส่เข้าไปปุ๊บก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าเอ่ออันนี้ผมไม่ใช่เป็นคนคิดเองนะครับ คือผมแปลของฝรั่งมาอีกทีนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตไว้ให้ใน description เพราะงั้นใครที่สนใจชอบหรืออะไรยังไงก็รบกวนกดไลค์ แชร์ หรือว่า subscribe channel ให้ด้วยนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วย พอดีผมยังเป็นมือใหม่อยู่เพิ่งฝึกทำนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานยังไงก็เจอกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ